อย่างเมื่อคืนจนถึงวันนี้ที่ปิดกันกันไปอย่างเรียบร้อยเนี่ยก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะต้องไปฝากอ่ะเขาทำได้ดีแล้วทำไม่มีอะไรแล้วน่าน่าแปลกใจด้วยว่าด้วยวัยวุฒิด้วยประสบการณ์เนี่ยเขาทำได้ขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็ก็ชื่นชมค่ะค่ะที่มานี้ก็มาในฐานะผู้แทนราษฎรแล้วก็ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะคะก็มีสสจากทุกพรรคก็มานะคะหลายๆกรรมาธิการก็มาดูว่า ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยได้กระทำอะไรที่มันเป็นการกีดกีดกันสกัดกั้นนะคะหรือว่าละเมิดเสรีภาพในการชุมนุมของของประชาชนและของนิสิตนักศึกษาตามกฎหมายในอีกในอีกด้านหนึ่งก็มาสังเกตการด้วยว่าผู้ชุมนุมได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือเปล่านะคะได้อยู่ในขอบเขตที่ตัวเองทำได้หรือเปล่า
แล้วที่ผ่านมาวันที่ สิบเก้า ถึงวันนี้ ยี่สิบ เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เรียบร้อยนะคะก็เรียบร้อยดีเหมือนกับทุกครั้งที่อย่างเช่นวันที่สิบหกสิงหาที่ราชดำเนินที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เรียบร้อยก็เห็นการชุมนุมทุกครั้งอ่ะก็ก็เรียบร้อยอย่างเงี้ยเป็นร้อยร้อยเวทีแล้วในต่างจังหวัดด้วยก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่มันไม่สงบหรือวุ่นวายหรือว่ามีอะไรที่ที่น่ากลัว อืม
ทีนี้พูดถึงในข้อเรียกร้องของทางแกนนำบ้างครับ มีข้อหนึ่งที่
ค่ะ
เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ย โดยมีการยกร่างแล้วก็อ่าให้อ่าร่างใช่อะไรเงี้ยครับ
ร่างฉบับประชาชน ค่ะ
พี่มองว่าเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็ทุกข้อเรียกร้องมันก็เป็นข้อเรียกร้องที่ที่เสนอขึ้นมาโดยฝ่ายนักเรียนนักศึกษาฝ่ายเดียว ก็ต้องหาฉันทามติร่วมกันในสังคมมันก็เป็นการโยนโยนโยนไอเดียออกมาค่ะก็สังคมจะว่ายังไงก็ข้อไม่ใช่ว่าข้อเรียกร้องทุกอย่างแล้วมันต้องได้ใช่ไหมสังคมจะเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องไหนมากที่สุดและอันไหนเป็น priority แรกๆที่ควรจะต้องเปลี่ยนมันก็ต้องหาฉันทามติทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะโยนข้อเรียกร้องให้มาให้สังคมร่วมกันใช้ดุลพินิจด้วยกันตามระบอบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็เท่าที่เห็นก็ข้อเรียกร้องมันก็ยังอยู่อยู่ในภายใต้รัฐธรรมนูญ
ทีนี้พูดถึงการชุมนุมครั้งต่อไปบ้างครับ มันจะมีการยกระดับยังน่าเป็นห่วงยังไงบ้าง หรือว่าจะมีข้อกังวลอะไรบ้างครับ
ค่ะเท่าที่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ฟังข้อเรียกร้องก่อนที่จะปิดจบการชุมนุมก็มี ก็มีนัดกันครั้งต่อไปคือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาที่สภาจะมีการพิจารณา มาตรา สองห้าหก ที่จะตั้งสสรขึ้นมาใช่ไหมคะก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พุธกับพฤหัสหน้าก็จะไปกดดันรัฐสภากันก็ก็โอเคก็เป็นสิทธิ์รัฐสภาก็เป็นที่ที่ไปได้กันทุกคนอยู่แล้วนะคะหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ แล้วเนี่ยก็เห็นได้ยินว่านัดกันวันที่ สิบสี่ ตุลาใช่ไหมคะก็อาจจะเอาวันที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ก็เอามาเป็นหมุดหมายในการรวมพลอะไรกันประมาณนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เป็นข้อเรียกร้องของของทางกลุ่มเขา
สุดท้ายแล้วพี่อมรัตน์พูดฝากถึงกลุ่มผู้ชุมนุมนิดนึงครับว่ามีอะไรให้ต้องแบบว่าต้อง ในแง่ของการชุมนุมมันต้องมีรูปแบบยังไงอะไร
ค่ะก็ไม่มีอะไรจะฝากเพราะว่าน้องๆแกนนำทั้งหมดอ่ะพี่ก็เห็นผลงานเขาแล้วนะคะเขาสามารถดูแลควบคุมการชุมนุม ได้เรียบร้อยดีมากนะคะในการชุมนุมทุกครั้งแม้กระทั่งคนมาหลายหมื่นคนตอนที่พีคสุดน่าจะเป็นแสนคนอย่างเมื่อวานนี้ อย่างเมื่อคืนจนถึงวันนี้ที่ปิดกันกันไปอย่างเรียบร้อยเนี่ยก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะต้องไปฝากอ่ะเขาทำได้ดีแล้วทำไม่มีอะไรแล้วน่าน่าแปลกใจด้วยว่าด้วยวัยวุฒิด้วยประสบการณ์เนี่ยเขาทำได้ขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็ก็ชื่นชมค่ะ